เจใช่ไหม
ไม่
ตัวละคร
ตัวละคร
เนี่ย ยิ้มยิ้มสยองตัวนี้
จะถึงไหม
น่าจะถึง
ไปถึง เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมไปหาแล้วกัน
ได้
ไปรีสอร์ทอยู่ โอเค
และตรงนี้ก็ได้วะ
ถึงนะ โอเคโอเค มาแปลกนะพี่วันนี้
รีสอร์ทเนี่ยเยอะแยะ
โดดตรงนี้มาแปลกมาก
หายแล้วกูพี่มีคนมาลงชิบหายแล้วผม กูไปแล้วไม่ทันแล้วมาช่วยกูด้วย
เอ๊ะ
แม่งเต็มตี้เลย กูว่ามันอยู่ในป่าแล้วนะ
เออ ยังมีคนมาลง
เดี๋ยวไปช่วย
อยู่ใน
อย่างเดียว
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวขอฟาร์มแป๊บนึง
ไม่มาโฉบ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอารถมาโฉบพอแล้วอยู่บนเขาอยู่บนเขานี่แหละ ง่ายเลย
ตี้เลยเหรอ
ไม่ตายก็ เป็นตี้เลยลงปุ๊บเจอเลยที่ไหน วิ่งออกมายังโดนยิงอยู่เนี่ย
งานยากเลยนี่เต็มที่
ไม่ลงตรงนี้ที่เราตายเนี่ย มันเป็นภูเขาไหมมันเป็นทางเนินนะ
ครับ
ขับรถมาเก็บอย่างเดียว
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมไปช่วย
ไม่ต้องเข้ารีสอร์ทสยอง ไม่ ลงรีสอร์ทสยองเข้าไป
เดี๋ยว
กลุ่มหน้าอกเลย
เดี๋ยวหารถแป๊บนึง
เนี่ย เก็บฝาฟาร์มของก่อนเลยนี่ยังคานอยู่
โอเค
คานไปบนถนนด้วย ไปหาถนนด้วยแหละให้มันเก็บง่ายหน่อย
ผมหารถไปโฉบให้
ใครไปเก็บเจ้าดิ่งใช่ไอ้เจ้ามาร์ค เจ้ามาร์คไปละ
เนี่ยผมตายบนเขานี่แหละ
ฮะ อ๋อไปช่วยใช่ไหมโอเค
อืมเจ้ามาร์คไป แล้ว
จะมาชุบเหรอ จะมาชุบก็จอด เนี่ยนะอยู่บนเขานี่แหละ
Engaging enemy. Enemy down. Changing mag, cover me.
กำลังจะลงเข้าบ้านเลยชิบหายตี้หนึ่งวิ่งอย่างเดียวเลยครับ
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
วิ่งยังไม่พ้นกระสุนไม่คิดดูดิ
วิ่งไม่ทัน
มาช่วยแล้ว ไปโถมแล้ว
Your teammate has been killed.
ไม่ทันหรอกโฉบเอาอย่าง
Get
เอ้า
เดียว
Help them return to the battle.
โฉบเก็บอย่างเดียว
ใครตายอีก
ก็ผมไง
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
เอ้า
เจอกัน
โล่งไม่ต้องห่วงอยู่บนดอยเลย
อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
Chip terminal is almost ready.
เห็นแล้ว
ไอ้แค่ผมสองผม
The safe zone is collapsing.
หรอ
ไม่มีรถเลยเหรอ
อะไรหรอ
ได้ยินผมไหมครับไม้ขวาว่า
นี่ไงมาร์คเจอรถแล้วมั้ง
ได้ยินอยู่
ผมจะแล้วไฟกับหนึ่ง
กำลังจะวิ่งไปบ้านเกิด
เอาไปหนึ่ง
ใจร้ายฆ่าหุ่นยนต์
เอาจริงผมไม่ได้ไปชุบนะผมมาฟาร์มเฉย กินข้าวได้เลยนะอยากกินข้าว
ไอ้มาร์คไม่เป็นไร
เออขับรถไปช่วยเลยโอเค
อยากเห็นพี่กินไก่เหรอ
อันนี้นะ
ไม่อยากเห็นพี่กินไก่เหรอ
ข้าวได้เลยนะ
ไปที่เอฟพีละ
เต็มที่เต็มที่
มีคนเปิดอัปเกรดเรา ต้องไป
ได้ได้
ต้องไปที่ใหม่
น่าจะไม่ครบตี้อ่ะ นะที่ใหม่ตรงนี้เหรอ
อืม
แถวนี้มีแต่บอดลงนะถามจริง
ได้
The airdrop is coming.
มีคนลงได้หรอเนี่ย
นู่นนู่นหมู่บ้าน มันมีหมู่บ้านอยู่ที่พี่วิ่งหนีออกมานั่นน่ะเห็นป่ะข้างหน้าเรานั่นน่ะ ตี้หนึ่งเนี่ยนะ
Dog tag has been scanned successfully. Your teammate will return to the
นี่
ไอ
นี่
battle
หมู่บ้านนี้แหละ
มาเล่น
revived flight arrives.
ใจ
กันนานเนี่ย
นะเธอ
The revived flight will arrive in
ใจ
สองตาแล้วได้สองตาแล้ว
หนู ให้ว่า
อ๋อ
ใจ
ด่านนั้นมีรถมีรถมีรถ
Airdrop has been delivered.
มันเศร้ากันไปเนาะเธอโย่วัทซับ หนึ่งคาราเบล
อืม
อ่ะขับเลย
โอ้โห มารับให้
เอารถมาให้แล้ว
มารับให้ขับใช่ไหมเนี่ย
ได้
แต่ ไอ้กลุ่มนี้แหละ
ใช่ใช่
ไอ้กลุ่มนี้แหละที่มันฆ่าพี่ แค่ได้พี่ด้วย10 ปียังไม่สาย
เฮ้ย
แต่ขอนา
มีรถ
มีรถมีรถ
ทีนี้เลย
มีรถมีรถมีรถ
อ่าข้างหน้า
ไอ้เหี้ยเปิดมาแปลกๆวะ
ข้างหน้ามีคนเอาแล้ว
นี่ไง
Engaging the enemy. Enemy vehicle is nearly done.
เรียบร้อย
รถมารถมาข้างหลัง
โอ้ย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  เหี้ย
อุ๊ย
ใช่ใช่ใช่มี
ไม่น่ารอด
Our vehicle is coming.
ยิงรถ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 
อยู่ยังอยู่ยังอยู่ ไม่พังอ่ะวิ่งวิ่งมานี่วิ่งมานี่มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้เดี๋ยวผมยิงให้
Enemy vehicle is nearly done.
มันยิงเจ้อะสิ
จะลงทางไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวจบเป้า
โอ้โห
Friendly canine unit incoming.
ทันไหมทันไหม
เดี๋ยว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 
Coming.
มีมันมีป้อมมันมีป้อม
เอาอยู่
ระวังระวัง น่ามีนะนู่นนู่นนู่นวิ่งอยู่น่ะ
โอ้เด้ฮัลโหล
ตายตายตาย
ยอกยอก
ตายตายโดน
โดนไหม
Reloading. Cover me.
ไปไหนละ
ยิงรถถล่มด้วย
โอ้ พี่ยิงน็อกอ่ะโอ้แน่นอนมาก
เฮ้ยมันยิงพี่ข้างหลังยิงพี่ข้างหลังใครวะใครวะ
นี่นี่นี่
มีข้างหลังมีข้างหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยแย่มีละคอยไหม
ร้อยน็อกแล้วน็อกแล้ว
โอ้ยเหี้ยปืนไม่โคตรเหี้ยสกิลส้นตีนเนี่ย
ฮะ น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว อ่ะจบ
The revived flight will arrive in 1 minute.
เหลือสองเดี๋ยวเจ้ามาร์คต้องหารถแล้ว ไอ้ศพเมื่อกี้
หารถเลย
ศพเมื่อกี้ไปไหนที่พี่ยิง
รถเมื่อกี้ นี่
อ๋อมาคามมานี่
มีรถมามีรถมาสองคัน
ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน
โอ้โห
ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน
ไปสอง
สามเลยเหรอ
ไปสาม
สามคันอะ
สองไปสาม
หลัง <laughs> น็อก
โอ้
Kill. Get the dog tags and help them return to the battle.
สามเลย เมื่อกี้สามคันเลยโอ้โห
มันไปยังคันนั้นน่ะ
จะเหลือเรา
ยังยังยัง
ไป
เหลือเราเป็นวีรบุรุษ
ยังอยู่ยังอยู่
ใจเย็นใจเย็น
เฝ้ามันเฝ้าศพอยู่นั่นแหละไปแล้วไปแล้ว
Your teammate has been killed.
โอ้โหหนี ไม่ทันสามคันเลยเมื่อกี้
Get the dog tag and help them return to the battle. Get the dog tag. The airdrop is coming.
เราจะหารถตรงไหนวะเนี่ย
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
ใครโดดไปช่วยไอ้เจ้ามาร์กได้ไหม
ป่ะ
หารถหนี
เย็นนะผมก็หารถอยู่ เจอแล้ว รถเอวี
เออเออ
ไม่ใช่นี่หว่า
จะตายวงไหมเนี่ย
ตายไหมได้ไหมได้อยู่ทันน่าจะทัน
รถกระบะคันนี้ก็ขับไม่ได้ <laughs> มาจอดทำไมวะ
ใช่ ตั้งโชว์อย่างเดียว
เวลาหน้าสิวหน้าขวานจะใช้อ่ะเข้าใจไหม
รถข้างหลังมาแล้วรถข้างหลังมาแล้ว มาแล้วจะมาชนแล้ว
Revive flight will arrive in 1.
นั่นนั่นนั่นไอ้คันนั้นแหละไอ้คันนั้นแหละใกล้พังแล้วมันยังขับอยู่เลย
เจนเนี่ยจะไม่รอด
จอดใช่ไหม จอดใช่ไหมนี่
ไม่รู้อะ
ทันไหมทันไหม
Airdrop has been delivered.
ทันทันทันต้องทัน ต้องทันจ้า
ทันทันยังวงยังไม่แรงทีได้อยู่
โอเค
โอ้ย
ต้องหารถแดงๆหน่อย
ต้องเรียกกรมโยธามาแล้วเนี่ยก้อน
ไม่ต้องชูไม่ชู
หินเยอะมาก
ไม่ต้องชูไม่ได้เรา
เอาทำไมอ่ะ
ทันอยู่นะน่าจะทันนะถ้าขับรถไป ทันไหมเนาะ
เนี่ยขับมาแล้วเนี่ย
ทันอยู่
ใครขับไปแล้วถึงไหนแล้ว
มันจะข้ามสะพาน อยู่ข้างฝั่งนู้นป่ะ
เอออยู่ฝั่งโรงงาน
แต่ว่าไม่ได้ข้ามไปทางริเวอร์ใช่ไหม ข้ามไปฝั่งริเวอร์แล้วตะกี้
ช่วยผมไม่ทันผมลา ผมกา
อะไรนะ
กา
Get the dog tags.
ทันอยู่
ทัน
แล้วมาก็มาช่วยแม่ต่อนะ
แต่ผมจะตายแล้ว
Return to the battle when the next revive
จะตายทั้งคู่อะตอนเนี้ย
Airdrop incoming.
กลับคืนกลับคืนเจ้าหญิง มาก็มาช่วยแม่คืนเด้อ
นี่ไงผมกำลังจะกลับ
ช่วยไปช่วยไป
เออช่วยกันไปช่วยกันมา
แดงแล้วเนี่ย แดงแล้วเนี่ย รอดไม่รอดไม่รู้แต่หมดแล้ว ทันว่ะ
อีกนิดเดียว เว้ยนิดเดียว
มาถ้าใครมาช่วยผมก็มาตายตรงรถเนี่ย
มีบอทสแกนอีก
โอ้แต่มันไกลมากเลยนะแต่ ไกลมากอะ
ไหม
Half of the teams
ฉันต้องคาน
โคตรไกลอ่ะ
Airdrop has been delivered.
หารถให้
ต้องไปใกล้ต้องไปใกล้ๆรถให้เจ้ามาร์คลงรถพอดี
หารถ เจอแล้ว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 โอ้โห อยู่นั่นน่ะ
ทันเหรอ
ใช่
ไม่วงสุดท้ายเหรอ
เออแต่วงสุดท้ายแล้วใช่ไหม
เหลืออีกหนึ่งวงเหลืออีกหนึ่งวงน่าจะใช่อีกหนึ่งวง
เหลืออีกหนึ่งวง
Your teammates on the revive.
วงโคตรแรง
ไม่ต้องมาเก็บหรอกใช้รถก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่า โคตรยาวอ่ะ
ช่วยดีไหม
ดูแล้วไม่
ทันไหมเนี่ย
Get the dog tag. The airdrop is coming.
ตายอยู่ข้างรถอ่ะ ถ้าเก็บก็ต้องขับรถเข้าอ่ะตายอยู่ข้างรถเลย
ไม่ทันหรอกเบอร์หนึ่งเข้าวงไปเบอร์หนึ่ง
โอเคโอเค
ใช่ไม่น่าทัน
อืม
รอบนี้พักไปก่อนนะดูก่อนดูก่อน
ใช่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 
Airdrop has been delivered.
มาร์คเกิดยัง
กินไก่สักที
มาร์คเกิดแล้วไม่ทันหรอกทั้งนั้นอยู่ในวงเลย ได้ช่วยก็ดีใจแล้วช่วยให้เกิด
เกิดมา
พี่สามพอ
พอเกิดก่อน
สวัสดีครับน้องกรีน
สวัสดีครับน้องกรีน
มันเพียบเลยอ่ะ
เสียเสียแรงคนช่วยเดี๋ยวเหอะ
โอ้
The revived flight will arrive in
ขี่รถเล่นอย่างเดียวมั้ง
เริ่มเลย เอาเก็บทิ้ง
มันเดียวเอาคืนมันเอาคืน
โอ้โห
อืม
สองตัวป่ะ
จะบิ๊กเจอละเดี๋ยวเจ้ามาร์ค
เดี๋ยว
ไอ้แสบ
โดนซะแล้ว
Get the dog tags and help them return to the battle.
อืม
กินไก่ล้อ
ติดแสบก่อน
มันกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
จะแก้เหรอน้อง
หอ หอข้างบน
วนวน
ไม่ถึง
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming.
ทำอะไรอยู่เนี่ยคอนเทนต์แล้วเนี่ย
ล็อกฮอล็อกฮอนี่เจ๋งเลยเนาะ
ทำอะไรอยู่
ใช่
Airdrop has been delivered.
มีแต่สมิธ
อ๋อมาก็โดนโดดใส่อ่ะ
The last revived
กลับมาแล้ว
ขับกลับมาแล้ว รถอีก
เอา <laughs> ขึ้นได้แล้วก็กระโดดลง
เอา9 วิคุณ ทันอยู่
ทันไหม ทันวงท้าย
มีของอะไรบ้างเลย
ทัน
แซบหน่อย
เนี่ยวงสุดท้ายละ
เฮ้ยรถแถมไม่ว่าใจดีเกิน คอนเทนต์อีกแล้ว
ตัวเล่นปืน มีอะไรเอาก่อนใช่ไหมปืน
เอ้าขับรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
เอาขึ้นรถทำไม <laughs> ขับไปเลย
เฮ้ย
<laughs> ตาย คือเป็นจังซั่น
Your teammates on the revived flight.
ตรงไหนดี
ในวงไปเลยเจ้านะ
ตรงนี้นะเอาปืนก่อนเอาปืนก่อน
ดีครับ
เอาปืนก่อน
มีนะรถมี
เที่ยวไหนมาครับ
ยังไม่ออก เฮ้ยมีรถมีลง
โอ้โหมีคนด้วย
มีลงตัวหนึ่งมีลงตัวหนึ่ง
ยังไม่พร้อมใช้งาน ใช่ขอ
อื้อหือ
ไม่โดนอีกแล้ว
ตรงนู้นเจอตรงนี้อีกแล้ว ตัวนี้อีกแล้ว
เอาอีกไหม
โอ้นี่แหละครับยอดฝีมือประจำทีม
โอ้โห
ไอ้ที่เรามันดันมาแล้ว เดี๋ยว ใส่
เองไม่คิดจะไปแข่งกับเขาบ้างเหรอ
อะไรกับผมเนี่ยตัวซามูไรเนี่ยเจอมันอีกแล้ว
มันเป็นนักแข่งอ่ะ ที่จะลงเป็นนักแข่งกับเขาบ้างเหรอ
Skill chip ready for
เมื่ออย่าง
ทุกรอบเลย
เรานี่ใครๆก็ต้อนรับนะ
ใช่ใช่ใช่
Airdrop incoming.
โอ้ตัวซาซาเอยซามูไรด้วยไอตัวนี้แสบ
Chip terminal is almost ready.
เดี๋ยวพี่จะตามเชียร์ถึงไอ้นี่เลย
Airdrop delivered.
กองทัพเลย
กด ดูต่อ
กลายเป็นคนของลุงตู่ไปแล้ว
ฮะ ไม่เอาดิ
มากลายเป็นคนของลุงตู่ไปแล้ว
นั่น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 
ไอ้
ข้างหน้าข้างหน้ามาแล้ว
มันหายตัว
หายตัวมาแล้ว
โอ้ย
โอ้โหมันติดกล่องอ่ะมันตีไม่
<laughs>